บักบุญธรรม <laughs> สะใจคนละเกิน สั่งไหม ลูก ไผ่ ไผ่นี่อยากลูกกู ไม่อยากลูกกูก็เป็นแบบนี้ มึงที่ขาลูกกู ฮะ
เอ็ด
มึงขาลูกกู
พี่เอ็ดไม่ดีกับพ่อ
มึงมาลูกกู
โรงเรียนได้ไหน
มึงที่ขาลูกกู
ไม่ใส่ใจนะครับพ่อ
ไผ่
ไม่ใส่ใจ
ไม่อยากลูกกูเป็นแบบนี้ มึงที่ขาลูก บักตะทองนี่บอกขาลูกกูนะ
แม่กดไลค์กดแชร์ส่งดาวด้วยนะครับ
โดนเขาอีกแล้ว
ไผ่ ไผ่ขาลูกกู ฮะ ไผ่ ไผ่ที่อยากลูกกู
พ่ออย่าลงไปครับพ่อ
ฮะ ไผ่ขาลูกกู
พีกนะพี่น้องพีกพี่
ฮะ ป้าทอง
พี่น้อง
เจ้าที่ที่ขาลูกใคร ฮะ ไผ่ อย่ามาใส่ลายคน ไผ่ไม่ได้เห็น เจ้าไม่เห็น
พ่อ
ไผ่ ไผ่ขาลูกกู
พ่อขึ้นมาสักครับพ่อ
มันก็เป็นแบบนี้เจ้าอย่ามาใส่ลายคนนะ ป้าทอง จะมาแจ้งไปในเมื่อบ้าน
ใส่ใจวะพี่
มาอยู่ขับอยู่แน่แท้ ใช่ เยี่ยมกว่าแม่ เป็นตะล่ำหอดเก้าโมงอยู่สั่ง
ลำผู้เดียวเด้อ
ไผขาลูกคอย เจ้าเห็นว่าไผขาลูกคอยบ้างหัน เอามาอีกก็ได้
ได้พอ ได้พอเงินมาเนาะ
อยู่ที่นี่พอเห็นที่ไผขาลูกคอยนั่นน่ะ มันก็เป็นแบบนี้ ฮะ เจ้าที่ขาลูกคอย
สวัสดีครับ
ใส่ใจ
ว่าไม่เป็นบาปอยู่คนเดียวว่าน้องไผ่กับเฮงเป็นบาปก็ไผ่ ให้ผู้ใด
บ้าอะไรเงินบ้าหลดพอ
พี่มาเลย
ปาโถ
ฮะ
นี่บอกขาลูกกู
โอ้ย
มึงสองตัวนี่บอกขาลูกกูนะฮะ
มึงนี่ราคาลูก
มึงจะมาใส่ร้ายกู
ได้ไงไงมึงยิบมือถือกู
กูไม่ได้เห็น มึงกล้าใส่ร้ายกู
มาใส่ใจให้พอเป็นบ้าแล้ว
กูไม่ได้เห็น กูไม่ได้เห็นกูไม่ได้ขากูไม่ได้เห็น
เป็นบ้าแล้วพี่น้องเลย ทำไม